ตำนานได้กล่าวถึงนักอึบในตำนาน ผู้ที่มีฝีมือการอึบระดับเทพในตำนาน เขาท่องไปในอาบอบนวดเพื่อแสวงหาคู่นอน มีคนบอกว่าเจ้าแอบอึบ เจ้ามาแอบอึบเมียของข้า นักอึบไม่โต้ตอบเพราะว่าเขาไม่ได้ทำจริง เขากลืนอาหาร แล้วพูดว่า ข้าไม่ได้อึบเมียของเจ้า ไอ้เหี้ย ด้วยฝีมือการอึบทำให้คู่นอนของเขากระเด็นติดข้างฝา ด้วยวิชามังกรทิ้งดิ่ง ตูดของข้า โอ้ยแสบดากมาก แถมสั่งน้ำได้ เราจะป้องกันการเกิดได้ยังไง ข้าจะแจกยาคุมสำหรับพวกเจ้า และถุงยางอนามัย กูเงียนโวย ไม่ว่าคู่นอนของเขาจะมากมายเพียงใด คนที่นอนกับเขาก็ไม่สามารถท้องได้ แตกแล้ว ไม่เคยมีพนาตัวไหนที่เอวดี และจูใหญ่ฮะแม้แต่ค่ายหนัง เอ วี โซระอาโออิยังต้องก้มหัวแก่เขา
ผู้ยิ่งใหญ่นี้
ไปกินตับกันไหม
ไปเด้อ
เอ๊ะแต่เรื่องกินตับคงต้องรอไปก่อนเพราะต้องเผชิญหน้ากับเหล่าคนที่แอบทำเขาท้องในตอนนั้น มีเพียงสิ่งเดียวที่สำคัญนั่นก็คือ
โป
จะอุ้ย
ลุกขึ้น นี่สายมากแล้วนะ
อะไรนะ